อยากเข้าไปสร้างรายได้ใน TikTok สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือเราจะต้องตั้ง user ขึ้นมาก่อนค่ะ โดยการล็อกอิน การล็อกอิน user เพื่อเข้า TikTok มีหลายวิธี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เมื่อเรานะคะโหลดแอปพลิเคชันนะคะของ TikTok มาแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปตั้ง user ของเราด้วยการสมัครสมาชิก TikTok ได้เลยนะคะ ตามวิธีการต่างๆ ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหนนะคะ
เมื่อเราได้ user ใน TikTok มาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การตั้งโปรไฟล์ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราเลือกรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปของตัวเอง มีหน้าตรงชัดเจนหรือไม่ ก็เป็นรูปที่มองเห็นชัดเจนและโดดเด่น
ตั้งชื่อหน้าโปรไฟล์เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่คำอธิบายด้วยว่าเรามาทำอะไรใน TikTok นะคะ และอย่าลืมรูป ต้องเป็นรูปของเรานะคะ
เราเล่น TikTok ในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ชื่อโปรไฟล์แนะนำให้ตั้งเป็นชื่อภาษาไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเต็มนามสกุลเต็ม ให้ตั้งเป็นชื่อเล่น และจดจำง่าย เพราะคนจะจดจำเราจากรูปโปรไฟล์และชื่อโปรไฟล์ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่ประวัติส่วนตัวไปด้วยนะ ว่าเราจะเข้ามาทำอะไรใน TikTok ถ้าเราจะเข้ามาสร้างรายได้เราบอกไปเลยค่ะ ว่าเราจะมาสร้างตัวตนเพื่อสร้างรายได้ แค่นี้เราก็มีตัวตน และสามารถต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ใน TikTok ได้แล้วค่ะ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่าการสร้างรายได้ใน TikTok มีทั้งหมดกี่วิธี ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่า ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอย่างไรอีกนะคะ ถึงจะสร้างรายได้ใน TikTok ได้ และประสบความสำเร็จค่ะ